กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับนะก็อย่างแรกก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปมีประโยชน์จากช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บมาใหม่นะครับก็ชื่อว่าเว็บอ่า ขุดเหรียญ TRX ฟรีนะครับผมนะก็สามารถถอนได้จริงนะครับผมนะสำหรับเว็บตัวนี้นะก็ไม่รู้นะครับว่าจะบินตัวไหนหรือไม่จ่ายตอนไหนก็ท่านผู้ชมก็รีบมาลองมาขุดกันดูได้นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับผมนะก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับนะสำหรับช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับผมนะก็มุ่งสู่ห้าร้อย subscribe ด้วยกันนะครับผมนะเออแล้วห้าร้อย subscribe แล้วก็ไปพัน subscribe ด้วยกันนะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็นั่นแหละนะครับนะผมจะลงแต่คลิปที่มีประโยชน์นะครับผมนะหาแบบพวกเหรียญคริปโตคริปโตอะไรต่างๆก็ฝากไว้ด้วยเลยนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็พอกดลิงก์ข้างใต้นี้เข้ามาท่านผู้ชมก็จะเจอกับหน้านี้ก็ให้ท่านผู้ชมใส่ที่อยู่ไปเลยปุ๊บที่อยู่เสร็จแล้วก็กด start ได้เลยตั้งรหัสผ่านด้วยมันผมเนี่ยอ่ะเรียบร้อย นี่นะครับผมนะ พอเข้าสู่ระบบมาก็จะเจอกับหน้านี้ใช่ไหมก็ให้ท่านผู้ชมมาทำการนะครับ อ่า มาดูตรงนี้เราจะได้แรงขุดอยู่ที่ หนึ่ง H ทับ S ฟรีนะครับแล้วก็อัตรารายได้ของเราต่อวินาทีเราจะได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามแปดแปดเก้า TRX นะครับก็คือเว็บขุดฟรีนั่นแหละนะครับผมนะแล้วก็มีเวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าวันนะครับแล้วก็ เราจะขุดได้วันละประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ อ่า ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์ นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจสำหรับการที่แบบว่าการลงทุนตรงนี้ก็ไม่แนะนำนะครับผมนะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ใครคิดที่จะลงทุนนะครับควรศึกษาให้ดีๆนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับเรามาขุดฟรีเราไม่ได้มาแบบว่ามาซื้อแพ็กโกงแพ็กเกจนะครับและท่านผู้ชมก็สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะครับผมนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูตรงที่การชำระเงินแล้วกันการชำระเงินวันนี้คนก็ถอนได้จริงนะโอ้โหแบบคนที่แบบเขาเติมมั้งแล้วเขาแบบได้รับแบบเยอะๆเขาก็ถอนนะครับ แล้วก็ยังถอนได้อยู่นะครับผมนะแต่ไม่รู้นะครับว่าอนาคตยังจะถอนได้อยู่ไหมนะครับอันนี้ก็ สิบห้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพันธมิตรนะก็สามารถมานี่กันได้ชิวๆกันไปนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะเป็นการอัปเดตบัญชีอะไรต่างๆนะครับผมนะไม่มีอะไรมากนะครับก็อย่าลืมมาขุดกันนะครับผมนะสำหรับสายฟรีอย่างพวกเรานะครับผมนะชิวๆกันไปนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็บอกไว้แล้วนะครับผมนะก็โอเคนะครับก็แรงขุดก็แบบนี้เลยนะครับนี่ ก็สมัครครั้งแรกรับไปเลย หนึ่ง H ทับ S นะครับฟรีนะครับผมนะก็สายฟรีนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับผมนะส่วนตรงนี้แล้วก็เราสามารถนะครับป้อนอียูอีเมลได้ด้วยนะครับหลังจากหากเราลืมรหัสผ่านนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่ออัปเดตอีเมลนะครับผมนะสถานะตรงนี้ก็คล่องแคล่วนะครับผมนะคล่องแคล่วไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเลยเนาะ เกี่ยวกับของเขาก็คือเขาก็จะบอกว่าอันนี้คืออะไรจะเริ่มต้นยังไง ถ้าฉันไม่มีกระเป๋า TRX ก็คุณสามารถสร้างกระเป๋า TRX โดยใช้บริการออนไลน์เช่นนะครับผมนะก็ Binance อะไรพวกเนี้ยเออเนี่ยเนี่ย Binance อะไรต่างๆนี่นะครับ หรือ Faucet พง Faucet Pay ก็ได้นะครับผมนะ แล้วก็อะไรนะครับ แต่จะเปลี่ยนที่อยู่ TRX ได้หรือไม่เขาก็บอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้นะ เพราะว่าก็คือเราทำการเชื่อมต่อที่เราขุดไปแล้วก็ขุดไปเลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับนะ รายได้จากที่เราเชิญเพื่อนได้อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลานานแค่ไหนครับดำเนินด้วยตนเองนะครับ ใช้เวลานานกว่านั้นนะครับใช้เวลานานแค่ไหนในการรับฟังก็ หนึ่งถึงหก นาที หกสิบ นาที ขั้นต่ำในการถอนโอเค ถึงขั้นตอนสุดท้ายละ ห้า TRX นะครับ ค่าธรรมเนียม หนึ่ง สี่ TRX นะครับจำนวนการอัปเกรดก็คือ ห้า TRX นะครับฉันเนี่ยส่งน้อย ห้า TRX ควรทำยังไง คุณต้องใส่จำนวนที่เหลือไปยังที่เดียวกัน อ๋อ อย่างเช่นเราจะถอน ห้า TRX ขั้นต่ำที่ ห้า TRX เราต้องใส่ประมาณสัก สิบ TRX นะครับ ค่าธรรมเนียมก็จะเหลือสัก สองถึงสี่ TRX นะครับ เราก็จะได้ประมาณ หก หรือ เจ็ด TRX หรือ ห้า TRX นี่แหละ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สามารถลองมาขุดกันได้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับผมนะ ก็เว็บไซต์ขุดเหรียญ TRX ฟรีนะครับผมนะ มาใหม่ นี่เรียบร้อยเลยนี่เห็นไหมสุดยอดมากๆเลยนะครับนะส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากไปด้วยนะครับนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ อย่าลืมนะครับมาขุดกันฟรีๆกันไปเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะสำหรับสายฟรีอย่างพวกเรานะครับนะ ก็นั่นแหละนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตการถอนให้ดูนะครับสำหรับเว็บ TRX นี่นะครับ Royal Sit นะครับผมนะ TRX นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปมีประโยชน์ออกมาแน่นอนนะครับ ก็รอติดตามไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะ ก็นั่นแหละเว็บเคลมเหรียญอะไรต่างๆ ก็รอไว้ได้เลย โอเคครับแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ